สวัสดีครับสมาชิกซีแฟนเพจสับศอกมวยไทยทุกคนทุกท่านเลยนะครับครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมแมนนครสวรรค์จะไม่มวยรักมวยชอบครับของศึกจิตรเมืองนนท์ครับประจำวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยเลยนะครับครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากฟังราคาต่อรองครับหรือบรรยากาศ
ราคาจูแดง ราคาแดงอ๋อน้ำเงินบวกต่อเข้าไปราคาจูแดงราคาจูแดงหวานกรุบรองน้ำเงินนะดูหน้ารองนะส่วนตัวกลุ่ม
สดๆในเวทีก็ไปกดคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ
วี ไอพีส่วนตัวผมชอบรองนะคู่นี้นะ
ครับก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับทาง
รอบสองรองรอบสองรองเอ้ยน้ำเงินจะนรกน้ำเงินจะนรกกินเต็มกินเต็มกินเต็ม
ไอ ดีไลน์ นะครับแอดไปที่ เอ็มดีห้าหก ครับแอดเอ็มดี ห้าหก ครับ แอด เอ็มดีห้าหก
หวานจีราคาจูแดง
นะครับไอ ดีไลน์ นะครับก็ติดต่อไปได้เลยนะครับครับก็สำหรับวันนี้ครับมวยรักมวยชอบของศึกจิตรเมืองนนท์ครับก็เป็นระหว่างคู่ของ
ราคาแดงอ๋อน้ำเงินบวกต่อเข้าไปราคาจูแดงราคาจูแดงหวานกรุบรองน้ำเงินนะดูหน้ารองนะส่วนตัวกลุ่มวี ไอ พี
พยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่ครับวันนี้พบกับยอดภูตองพัชระยิมครับคู่นี้ครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับครับก็ประวัติส่วนตัวนะของทางด้านพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่ก็อายุ สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับก็เป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกมาประมาณ ห้าสิบกว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเปรียบตะแกรงครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสวนจากคาเฟ่นะครับครับก็ชกครั้งล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปแพ้น็อกยกสามเหนือดวงวอธีรวัฒน์ครับที่เวทีมวยตะวันนามานะครับครับส่วนทางด้านคู่ชกครับก็เป็นทางด้านยอดภูตองพัชระยิมก็ประวัติส่วนตัวนะครับของทางด้านยอดภูตองพัชระยิมก็อายุ สิบห้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นมวยจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับครับก็ชกมาประมาณ สิบ กว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับก็ฝีมือครบเครื่องเลยครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายพัชระยิมนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับครับก็ชกครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปชนะน็อกยกสามชัยชนะลูกบุญทรัพย์ครับที่เวทีมวยอตกมานะครับครับคู่นี้ครับมวยรักมวยชอบผมชอบทางด้านพยัคฆ์มณีสวนจักรคาเฟ่ครับชอบทางด้านพยัคฆ์มณีสวนจักรคาเฟ่นะครับมวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่งครับครับก็ไปกันต่อเลยครับมวยรักมวยชอบตัวที่สองนะครับก็เป็นระหว่างคู่ของเอตันบ้านแหลมบ้าครับวันนี้พบกับณเดชน์อังเลยิมครับคู่นี้ครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับครับก็ประวัติส่วนตัวนะครับของทางด้านเอตันบ้านแหลมบ้าก็อายุ สิบสอง ปีครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรครับเป็นมวยจากจังหวัดชลบุรีนะครับก็ชกมาประมาณ สามสิบ กว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบ้านแหลมบ้าที่จังหวัดชลบุรีนะครับครับก็ชกครั้งล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปชนะคะแนนกำปั้นสคนิดของสามวานะครับที่เวทีมวยอตกมานะครับครับก็ส่วนทางด้านคู่ชกครับก็เป็นทางด้านณเดชน์อังเลยิมครับก็ประวัติส่วนตัวครับของทางด้านณเดชน์อังเลยิมก็อายุ สิบสาม ปีครับก็เป็นมวยจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับชกมา ยี่สิบ กว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอังเลยิมครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับครับก็ชกครั้งล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปชนะคะแนน Big Boss บี เค Racing ครับที่เวทีมวยอตกนะครับครับคู่นี้ครับมวยรักมวยชอบผมชอบทางด้านเอตันบ้านแหลมบ้าครับชอบไปทางด้านเอตันบ้านแหลมบ้านะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สองครับครับก็ไปกันต่อนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สามครับก็เป็นระหว่างคู่ของเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับวันนี้พบกับเพชรบางสลีปออ่าวทะเลบางสลีนะครับครับคู่นี้ครับก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับครับก็ประวัติส่วนตัวนะของทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับก็เป็นมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นครับปอดใหญ่ปลายแรงครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับที่จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ชกครั้งล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปแพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับครับส่วนทางด้านคู่ชกครับก็เป็นทางด้านเพชรบางสลีปออ่าวทะเลบางสะเลนะครับประวัติส่วนตัวนะของทางด้านเพชรบางสะเลปออ่าวทะเลบางสะเลนะครับก็อายุ ยี่สิบแปด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับก็เป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยขวาเข้าในเหนียวแน่นครับบูดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายปอเปาอินนะครับก็ชกครั้งล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปชนะคะแนนวันชนะโบเมืองพานครับที่เวทีมวยอตกมานะครับครับคู่นี้ครับมวยรักมวยชอบผมชอบทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับชอบทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับครับก็ไปกันต่อนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สี่เลยนะครับก็เป็นระหว่างคู่ของก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับวันนี้พบกับพรพิทักษ์สจารุวรรณนะครับคู่นี้ครับชกกันกันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับครับก็ประวัติส่วนตัวนะครับของทางด้านก้องกุลาจิตเมืองนนท์ก็อายุ สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับก็เป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับชกครั้งล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับก็ไปแพ้น็อกยกหนึ่งวรพลลูกเจ้าพ่อลงต้มครับที่เวทีมวยลุมพินีครับครับก็ส่วนทางด้านคู่ชกเลยนะครับก็เป็นทางด้านพรพิทักษ์สจารุวรรณนะครับก็ประวัติส่วนตัวนะของทางด้านพรพิทักษ์สจารุวรรณนี่ก็อายุ สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับก็เป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งครับครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตนะครับครับก็ชกครั้งล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ไปชนะคะแนนโจเซฟจิตเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยลุมพินีมานะครับคู่นี้ครับมวยรักมวยชอบคู่นี้ผมชอบทางด้านพรพิทักษ์สจารุวรรณครับชอบทางด้านพรพิทักษ์สจารุวรรณนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สี่ครับครับก็ย้ำอีกทีครับมวยรักมวยชอบสำหรับวันนี้ครับมวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่งชอบทางด้านพยัคฆ์มณีสวนจักรคาเฟ่ครับตัวที่สองชอบทางด้านเอตันบ้านแหลมบ้านครับตัวที่สามชอบทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็ตัวที่สี่ชอบทางด้านพรพิทักษ์สจารุวรรณนะครับครับก็สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยเลยนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นรวยๆเฮงๆนะครับขอกราบสวัสดีครับ